ผมได้เจอพี่เขาช่วงประมาณพฤษภาคมปีที่แล้ว ผมอายุ 20 ผมเพิ่ง แยกมาจากแม่มาอยู่ที่มหาลัยนะครับ ก็ได้ประมาณ 3 อาทิตย์ก็ได้มาเจอพี่เขา พี่เขามาเป็นแฟนคลับ ในรายการรายการหนึ่ง ซึ่งพี่เขาตามมา ทีนี้ก็เลยมีการแลกไลน์คุยกัน และหลังจากนั้นเนี่ย ที่ผมอยู่หอผมอยู่กับเพื่อน พี่เขาก็เลย ซื้อเสื้อผ้าซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เขา ซื้อมาให้ผม แล้วก็มีการรับผมออกไปเที่ยวไปกินข้าวกันไป ดูหนังกัน ไปด้วยกันตลอดครับ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ดีกว่า ผมพูดเลยว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ซื้อของมาให้ ผมก็รู้สึกอบอุ่น ดีใจครับ แล้วก็ มีการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกันก็คบกันครับ ทีนี้ก็พี่เขาเป็นคนน่ารักครับ เป็นคนพูดจาเพราะ เป็นคนพูดถ้าเกิด คนอยู่ใกล้เนี่ยหรือสนิทด้วยเนี่ยไม่รักพี่เขาก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าพี่เขาเป็นคน พูดจาน่าฟังครับน่ารักครับ ทีนี้ในส่วนของ เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่ ทุกอย่างมันเกิดจากความรู้สึกดีๆของคนสองคน แต่พอ มีปัญหาเลิกลากัน เหมือนสิ่งที่พี่เขาต้องการจะพูดก็คือ สิ่งที่ให้ผมมาทั้งหมดเนี่ยอยากขอคืน แต่การขอคืนของพี่เขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกก็คือแจ้งว่าผมฉ้อโกง ผมจะฉ้อโกงได้ยังไงในเมื่อทุกบาททุกสตางค์ที่พี่โอนให้ผมมันคือค่าดูแลผม ตั้งแต่แรกที่พี่โอนให้ผมก็คือพี่ให้ด้วยใจอยากจะให้ผม ผมถามทุกคนหน่อยครับว่าถ้าทุกคนเป็นผม มีคนมารักเราเรารักเขาแล้วเขาก็ให้สตางค์เราใช้มีใครจะปฏิเสธไหมครับ แล้ว ถ้าทุกคนเป็นผมเนี่ยอยู่ดีๆผมยังไม่ได้ขอเลยบางทีพี่เขาก็โอนให้ 50,000 100,000 200,000 300,000 บอกให้ผมเอาไปใช้ ถ้าทุกคนเป็นผมจะทำยังไง ผมว่าไม่มีใครโอนเงินกลับคืนไปหรอกครับ ทีนี้ ความรู้สึกดีๆตรงนี้ที่มีให้กันเนี่ยผมไม่เคยได้รับประสบการณ์ตรงนี้ผมก็เลย อบอุ่น บางทีมันกลายเป็นว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้คือ ความผิดของผม แต่ถ้าถามว่าผมรู้สึกดีกับพี่เขาไหมรู้สึกดีมากเพราะหลังจากแม่จากพี่สาวผมจากครอบครัวผมผมมีพี่เขา เราคุยกันทุกเรื่องครับทุกสิ่งทุกอย่างพี่เขาเข้ามาดูแลค่าใช้จ่ายของผมตลอด ผมไปมหาลัยค่าเทอมทุกสิ่งทุกอย่างพี่เขาก็มา support ให้ผม แต่วันนี้สิ่งที่พี่เขาออกสื่อและเขาพูดมาว่า เงินที่เอามาให้ผมเนี่ยคือเงินลงทุนซึ่งไปกู้ หนี้ยืมสินคนอื่นเข้ามา และผมก็ไม่เคยทราบมาก่อน แต่ในส่วนของตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มเป็นคดีความ ผมอยากให้คุณทนายเป็นคนชี้แจง ไม่ใช่ว่าผมพูดเองไม่ได้ แต่ว่าบางเรื่องมันอยู่ในคดี ผมกลัวจะไปพาดพิงถึงใคร ผมขอให้คุณทนายของผมชี้แจงในเหตุการณ์ต่อไปนะครับ
เงินที่ให้มา มันเป็นการเลี้ยงดู เป็นการให้โดยเสน่หา วันดีคืนดีผิดใจกัน ก็จะบอกว่าทั้งหมดที่ให้ไปขอคืนนะครับ ให้มานะ ครั้งละไม่กี่บาท ครั้งหนึ่ง 10,000 20,000 30,000 หลักร้อย หลักแสนมี แต่ถึงเวลาบอกว่าช่อโกงไป 35 ล้านบาท ในส่วนของการแจ้งความเนี่ย เวลาไปแจ้งนะครับ ไม่ได้แจ้ง 35 ล้าน ไม่ได้แจ้ง 35 ล้าน5แสน แจ้ง 35 ล้าน3แสนนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกประหลาด ผมไม่ทราบว่าไปเอาตัวเลขมาจากไหนนะครับ ผมถึงได้ท้าว่า ผู้ใหญ่ท่านเนี้ย นายตำรวจพันตำรวจเอกเนี้ยนะครับ ที่อ้างตัวว่านำเงินมาร่วมลงทุนเนี่ยนำมาแสดงต่อสื่อสิครับ ผมว่าเรื่องนี้จบเลยนะครับ ขอให้สื่อไปถามด้วยนะครับ เรียนท่านช่วยไปสอบถามด้วยว่า ฝ่ายคุณมิตร ขอให้เอาหลักฐานมายันกัน ถ้าปรากฏว่ามีเงิน 35 ล้านจริง คุณมิตรจบชีวิตจากการเป็นศิลปินนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริง จะรับผิดชอบอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ขอยืนยันนะครับ ช่วยฝากไปถึงไปถามทั้งสองท่านเนี่ยที่สมอ้างว่าเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ คุณเปิ้ลพันตำรวจเอกท่านนี้นะครับ เป็นเจ้าหนี้จริงเอาหลักฐานมาแสดงเลยผู้ใหญ่นะฮะ 42 ปีเป็นนักธุรกิจ มีบริษัทค้าน้ำมัน ในขณะที่คุณมิตร คนที่จะมาดูแลบอกว่า ผมต้องการขายที่ดินแปลงนี้เพื่อนำเงินมาซื้อรถเบนซ์ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เสนอแนะความเห็นต่างคน
ก็ผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนนัดไกล่เกลี่ยให้ครับ แต่ว่าไม่ได้มีการติดต่อส่วนตัวนะครับ
จากกรณีนี้มันทำให้เราและครอบครัวคนรอบข้างพี่แอนเองพี่เอเอง
คือทุกคนก็ไม่สบายใจ เพราะว่าและสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะขอโทษครอบครัวผม ขอโทษพ่อแม่พี่เอพี่แอนที่จะต้องมารับรู้เรื่องนี้ โดยที่พวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย